สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอยู่กับเกม LineRangers นะครับ ก็ตอนนี้เราอยู่ในกิจกรรมอีเวนต์ โคโลโบ Doctor Stone นะครับ ประจำเดือนเมษายนนะครับ ก็ เป็นโคโลโบที่ถือว่าน่าสนใจมากๆ เพราะว่าเป็นการ์ตูนจากค่ายชูเอชานะครับ ก็ไม่ได้มาบ่อยๆเนาะ ก็ตื่นเต้นกันเป็นพิเศษ สำหรับตัวละครที่มาในโคโลโบนี้ก็จะมี ห้า ตัวนะครับ มี ตัวอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ ก็ <sighs> อัปเดตมาก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ตัวแรกนะครับจะเป็น เซนคูนะครับ สายว่องไวธาตุไฟ skill ตอนนี้เป็น skill buff วิ่งไว อัตราการใช้ skill แล้วก็แม่นยำ skill แล้วก็ skill ยกเลิกอมตะ damage สี่พันเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เคลื่อนย้าย ranger เป็นแนวหลังนี่เหมือนเดิม ความสามารถก็ใบ้ปล่อยพิษ แล้วก็มี Last Attack ของเกลือๆทั้งหลาย อันนี้เป็นคู่เทพ ตัวคู่เทพตัวต่อไปก็จะเป็น ด็อกเตอร์เซโน ยกเลิกอมตะหยุดยั้ง ผลลัพธ์ด้านลบของเรา เปลี่ยนศัตรูธาตุมืดเป็นไร้ธาตุ แล้วก็ damage สามพันแปดร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนศัตรูธาตุมืดเป็นไร้ธาตุนี่ ไม่รู้มีทำไมเหมือนกัน แล้วก็ skill buff เพิ่มต้านทักษะกับ อะไรอะใช้ทักษะของพรรคพวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนเก้าดาวก็เหมือนกับ เซนคูเนาะ แล้วก็คู่รองจะเป็น สแตนลีย์กับเกน ตัวแจกฟรีก็เป็นริวซุย เท่มากเลย ตัวละครดีไซน์สวยมาก จริงๆผมมีแอบเปิดไปแล้ว หนึ่งร้อย ตัวในกาชานะครับ แต่ว่าไม่ออกเลยนะครับ ก็ ถือว่าเกลือมาก แล้วก็เดือนนี้เป็นเดือนที่พิเศษมากนะครับ เป็นการกลับมาของแพ็ครูบี้คูณสองนะครับ ผมก็ได้ทำการจัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเติมกับร้าน ACK Game Topup Center ไปนะครับ ก็ ซื้อครบทุกแพ็คเลยเนี่ยครับ มันเป็นแพ็คที่คุ้มมากกับราคาที่เราต้องจ่ายไปนะครับ รวมๆกันแล้วผมน่าจะได้ประมาณ สี่พัน กว่ารูบี้นะครับ ผมจะเอามาเปิดเกียร์นะครับ ร้านนี้รับประกันได้เลยครับว่าเติมจริงได้จริงนะครับ นี่ครับเป็นหลักฐานเลยครับว่าผมเติมจริงผมได้จริงนะครับ และร้านเติมไวด้วยนะครับ แบบไม่เกินครึ่งชั่วโมงนี้ผมได้แล้วนะครับเนี่ย แต่ผมเก็บไว้มาเปิดตอนเพิ่มเรทคู่เทพไง กลัวว่าแบบว่ามันมันจะเกลือแล้วเดี๋ยวมันจะ ไม่ได้อะไรกลับมาเลย นี่ก็กะจะเอา การันตีเกียร์เลยแล้วเนี่ย ส่วนเรนเจอร์เดี๋ยวใช้ตั๋วกาชาเปิดนะครับ ตอนนี้ผมเหลืออยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ตัว ผมอยากได้แค่เซนคูตัวเดียวเพราะว่า ดรเซโนนี่ผมมี คามูระเป็น damage น้ำอยู่แล้วอะก็เลยอาจจะ ไม่จำเป็นขนาดนั้น มาเดี๋ยวเรามาเปิดตั๋วกาชากันดีกว่า ตอนนี้อยู่ใน ไอ ดี หลักของผมนะ ก็ ถ้าได้เซนคูมานี่ทีมผมจะแบบ ตึงขึ้นเยอะเลย โอ้ยเซิร์ฟเวอร์ นี่ขนาด ผ่านมา เจ็ดแปด ชั่วโมงนะเซิร์ฟยังไม่ดีเลย จะได้ไหมเนี่ยสองร้อยสี่สิบเจ็ดตัวเนี่ย หวั่นๆว่าจะไม่ได้มากเลย แหวนติ้วติ้วเลย กลัวว่าคลิปมันจะยาวเกินไปดิถ้าเกิดมัน มันหมุนขนาดนี้ทุกรอบ ตอน สิบเอ็ด ปีก็มีปัญหาเซิร์ฟไม่เสถียรนะฮะ พอผ่านกิจกรรมไปก็ยังไม่หายทีโอ้โห ซามูไรมูน มาหลอกหลอนจริงๆเดือนที่แล้วเปิดไม่ได้นะซามูไรมูนเนี่ย มาเปิดได้เดือนนี้โอ้โห อะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย เซนคูโอ้ยได้เกณฑ์มาหนึ่งตัวแล้ว ฉันอยากได้เซนคูไม่เอาเกณฑ์ สองร้อยสี่สิบเจ็ดตัวนี้น่าจะได้นะ ชิบหายแล้วน่าจะกลัวว่าจะไม่ได้ โอ้โห ถ้ามันจะคืออะไรขนาดนี้นี่มัน เกินไปเปล่า นี่ขนาดเปิดตู้เพิ่มอะไรอยู่แล้วนะเนี่ย อื้อหือเกม ให้หน่อยเถอะโอ้โห สองร้อยตัวที่เกมซ้ำอีกโอ้โหเฮ้ยนี่นะ ไฮเปอร์กับอัลฟาเนี่ย เฮ้ย ตลกแล้วไม่ออกเนี่ยตลกแล้ว อือหือ อื้อหือ เหลือหกครั้งนะฮะโอ้โห จะไม่ออกจริงดินี่ต้องใช้รูบี้เปิดจริงๆเหรอ ไม่เอานะ รูบี้ฉันอยากเปิดเกียร์นะ ไม่ออกว่ะ เจ็ดครั้งการันตีสลูบี้ก็ได้ปะ เออ เฮ้ยไม่ออกเลยเหรอ เฮ้ย ไม่ออกเลย โอ้ เฮ้ยไม่ออกเลยเหรอ เอาละ อือหือไม่ไม่ออกเลยว่ะ สุดท้าย เดี๋ยวเราไปลุ้นการันตีกัน เกมสองตัวเลย เนี่ยได้เซนคูแล้วพอดีเลยโอ้โห พอดีกล่องการันตีเลยโอ้โหเกมแม่งสุดๆจริง ขาดอีกสองร้อยกว่ารูบี้ถึงจะเปิดเกียร์การันตีได้ เกมนี้แบบ มาด็อกเตอร์เซโนมาเอาให้ครบเลยมา โอกาสออก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะด็อกเตอร์เซโนนะฮะไม่เอาเกณฑ์แล้วนะ โอ้โห เซนคูสองตัว เอาไปทำอะไรสองตัววะ มาเกียร์ ผมเล็งแค่เกียร์อัพแสงอะที่อยากได้จริงๆกับ อันเนี้ย อืม จัดไปรัวๆ โอ้โห เห็นแล้วแบบลางไม่ดีเลย ขอดูโอกาสออกก่อน ออกกี่เปอร์เซ็นต์นะ ก็เยอะนี่ ไอเทมหน้าตู้ ไม่ได้เลย ไม่ได้แม้กระทั่งเจ็ดดาว โอ้โห สุดๆไปเลยครับผม ไลน์เรนเจอร์นะฮะ เหลือกี่รอบเนี่ย จะได้ไปหาวิธีฟาร์มรูบี้ดีกว่า อีกสองรอบ ขายร้อยห้าสิบ ไปหาจากไหนดีร้อยห้าสิบบี้ โอ้กว่าจะ ไอ้นั่นอะไรนะ พี วี พี ก็วันอาทิตย์ รถไฟยังมีร้อยบี้นี่ โอ้โห เพิ่งเจ็ดตัว ร้อยบี้นี่ อีกยาวไกล มีที่ไหนแจกบี้กันเนี่ย เรนเจอร์พาร์ทมันก็ยังไม่ถึงเวลา สรุปเดือนนี้นี่ เกลือมากเลยนะเนี่ย เกลือแบบเกลือเกลือ เนี่ยเรนเจอร์พาร์ทกว่าจะได้รูบี้ก็อีกนานเลย มีแพ็คไหนน่าซื้อบ้างไหม ไม่มีหนทางแล้ว เพราะว่าอีกแค่ สองร้อยห้าสิบบี้ก็ได้เปิดการันตีแล้ว ไม่มีเลย ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันกับความเกลืออันยิ่งใหญ่ของผมนะฮะสำหรับ เดือนนี้นะฮะก็ ขอให้ทุกคนสนุกกับ LineRangers เดือนนี้นะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ